ทรีทเมนต์5ขวดจ่ายแค่ 87 บาท
โคตรถูก
แจกสินค้าฟรีในงบ 3,000 อยากได้แล้วหยิบเลยจ้า
เราแจกสินค้าพนักงานทุกเดือนเดือนละ 1,000 บาท เดือนที่แล้วลืมแจกก็เลยแจกของเดือนที่แล้ว เดือนนี้ แล้วก็ของเดือนหน้าด้วยเลย
โอเค
ทรีทเมนต์คูณ5เลยครับ
5 ขวดเอาสูตรอะไรบ้าง
เอา list ไป3เอ้ย face 2 lip 3
นี่ทรีทเมนต์5ขวดจ่ายแค่ 87 บาท
โคตรถูก
ผมเอาทรีทเมนต์4เอาสลัดช็อตหนึ่ง
นี่
เฮ้ยเอาจะเอาเหมือนกันเลย
55 ลบ 40%เท่ากับ
33 บาทค่ะ
ผมเอาเหมือนพี่เขาเลยครับ
เอาไปเลย 33 บาทค่ะ นี่ค่ะน้องเตยเอาด้วยใช่ไหมคะ
lip 2 face 2สลัดช็อต1
33 บาท
เป็น face 3 lip 2ค่ะ
เรารับสมัครตำแหน่งอะไรเพิ่มอยู่คะ
รับสมัครตำแหน่ง KOL QC Specialist นะคะ
ทำงานกับเรานอกจากจะได้สินค้าฟรีทุกเดือนแล้วยังมีสิทธิ์หยุดวันเกิด
มีวันหยุดเป็นของตัวเองในวันเกิดของคุณด้วย ก็รับสมัครพนักงานเพิ่มอยู่นะคะ อย่าลืมมาสมัครกันนะคะ
มาจ้า
อยากบอกอะไรถึงเขาไหมคะ
ก็มาเหอะว่ะ